สวัสดีครับ ธนาธรบอกว่า ม็อบก็ไปมือเปล่า ม็อบก็ไปอย่างสงบ เป็นการชุมนุมอย่างสงบ การพูดว่าการชุมนุมอย่างสงบ มันก็มีนัยยะ ให้มันสอดคล้องกับกฎหมายของ รัฐ สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญไทยสอดคล้องกับ กฎกติการะหว่างประเทศ เวลาคนพวกนี้มันจะพูดเรื่อง มีสิทธิ์ชุมนุมมีสิทธิ์ อย่างนั้นมีสิทธิ์อย่างนี้ ล้วนแต่มีนัยยะ ตามกฎหมายระหว่างประเทศเป็นหลัก ซึ่งมีหลายเรื่องที่กลุ่มคนพวกนี้ นำมาใช้ เขาบอกว่ามาอย่างสงบ ปราศจากอาวุธ ก็ปล่อยเขาว่าไปอย่าไปเถียงเลย เถียงกับคนแบบนี้ไม่มีประโยชน์ ให้ถือได้ว่านี่แหละ คุณสมบัติของคนรวย คนมันจะร่ำจะรวยได้ มันต้องคิดไม่เหมือนกับคนปกติเขาคิด มันต้องคำนึงถึงในสิ่งที่คนปกติเขาไม่เคยคำนึงถึงกัน มันถึงได้รวย แต่มันก็สอดคล้องกับ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ไปเฝ้าสังเกตการม็อบนี้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ไปอย่างเป็นทางการไปด้วย
ก็ตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมือง อย่างไรก็ตามมันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นะครับในกรณีที่มีการออกกฎหมายมาซึ่งการออกกฎหมายนั้นเนี่ยจะต้องมีเหตุผลตามที่กำหนดเช่นเรื่องความมั่นคงเช่นเรื่องเกี่ยวกับ
ซึ่งลุงก็ไม่รู้หรอกไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าชุดนี้ กลุ่มคนที่ออกไปปฏิบัติงานนี้ จะเหมือนกับเป็น เหมือนกับบางคนที่ลาออกไป จากชุดที่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเจตนาลาออกเพื่อจะให้กรรมการสิทธิ์ไม่สามารถทำงานได้หรือเปล่า ก็ไปคิด ไปทบทวนกันดู และก็ไม่รู้ว่ามีทัศนคติเหมือนกับคนพวกนั้นอีกหรือเปล่า ลุงก็ไม่รู้อีก แต่ที่ยกมาก็เช่นเดียวกัน อ้างในเรื่องสิทธิ์แบบเดียวกันเช่นเดียวกัน ว่ามันเป็นสิทธิ์ตาม ICCPR หรือ กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมือง กรรมการสิทธิ์ บอกว่ามันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญของไทย สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ 2560 ที่บอกว่า เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและเสรีภาพในการแสดงออกเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่ได้รับการรับรองในกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง หรือ ICCPR ที่ประเทศไทยเป็นภาคี และมี พันธกรณีต้องปฏิบัติตาม รวมทั้ง รับการคุ้มครอง ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นั่นเขาอ้างมาครบถ้วน อ้างมาครบถ้วนเหมือนกับที่ นักวิชาการเกี่ยวกับ พวกยุยงส่งเสริมม็อบเขาอ้างกัน มันก็คืออ้างไม่หมด อ้างแต่ว่ามันนั่นเป็นสิทธิ์นี้เป็นสิทธิ์อย่างที่ลุงพูดไป ลุงพูดไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว อ้างกันจังว่านั่นเป็นสิทธิ์นั่นเป็นเสรีภาพ เป็นสิ่งที่ทำได้ มันก็อ้างกันแค่นั้นแหละ มันก็อ้างไม่จบ ไม่อ้างถึงข้อยกเว้น นี่ไปอ้างของ ICCPR ก็เช่นเดียวกัน กฎกติการะหว่างประเทศ ทุกกติกาที่ไทยเราไปให้สัตยาบันและลงนาม เขาระบุเอาไว้ทั้งนั้น ระบุเอาไว้ ทุกกติการะหว่างประเทศ ว่ามันต้องแล้วแต่กฎหมายของรัฐ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ICCPR มันก็มี อย่างข้อ 21 ของ ICCPR เขาบอกว่า ข้อ 21 สิทธิในการชุมนุมโดยสงบย่อมได้รับการรับรอง การจำกัด การใช้สิทธินั้นจะกระทำไม่ได้ นอกจากเห็นไหมก็มีคำว่านอกจาก ก็เหมือนกับรัฐธรรมนูญไทย ที่เขาเขียนว่ายกเว้น อันนี้เขาเขียนว่านอกจาก นอกจากจะกำหนดโดยกฎหมาย และเพียงเท่าที่จำเป็นสำหรับสังคมประชาธิปไตย เพื่อประโยชน์ แห่งความมั่นคงของชาติ หรือความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อย การสาธารณสุข หรือศีลธรรมของประชาชน หรือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า กฎกติกาข้อ 21 ของ ICCPR มันก็ระบุเอาไว้ชัดเจน ว่ามันต้องคำนึงถึงชาติ คำนึงถึงศีลธรรมอันดีของประชาชนไม่ คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น และก็มีเรื่องสาธารณสุขเขาก็ระบุเอาไว้ชัดเจน นี่แหละ เราเรียนกันมาแบบนี้ เราสอนกันมาแบบนี้เลย เด็กมันถึงท่องจำกันเพียงว่าอย่างนั้นทำได้อย่างนี้ทำได้ เพราะเราบอกเขาไม่หมด อันนี้ก็เช่นกันไปอ้าง ICCPR อ้างมาแล้วก็อ้างไม่หมด พูดให้หมดเลย ว่าตรงนั้นทำได้ตรงนี้ทำได้ เขาก็มียกเว้นเอาไว้ คนไม่รู้คนไม่เข้าใจ ก็คิดว่าอันนั้นเป็นสิทธินี้เป็นเสรีภาพที่จะทำได้ รัฐบาล ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน นำพรกฉุกเฉินมาใช้ ห้ามการชุมนุม นั่นก็เพื่อ หยุดการระบาดของโรคนั่นมันก็คือเรื่องของสาธารณสุข ในเมื่อเขาห้ามนั่นก็คือกฎหมาย เขาห้ามแล้วทำได้ไหม ตรงนี้แต่ที่ลุงอยากถามกรรมการสิทธิ์ ไม่ต้องไปอธิบายเรื่องราวอะไรต่างๆมันลึกซึ้งและมันวุ่นวาย เอาแค่พื้นๆเอาแค่ธรรมดาธรรมดา อยากลุงถามว่าการชุมนุมในสถานการณ์ ที่รัฐบาลประกาศ บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น การชุมนุมทำได้ไหมครับ เอาแค่นี้เลย ทำได้ไหม การชุมนุมเกิน5 คนมันผิดกฎหมายไหม อย่าไปอธิบายอะไรมันวุ่นวายมัน ทำมันลึกซึ้งเหมือนตัวเองรู้ เอาพื้นเอาพื้นฐานให้มันได้ก่อน บอกประชาชนที่ว่าการชุมนุมทำได้หรือไม่ได้ตอนนี้ ซึ่งลุงก็ตอบให้ก็ได้ว่า มันทำไม่ได้มันผิดกฎหมาย เพราะกฎหมายเขาห้ามชุมนุม ในเมื่อมันทำไม่ได้ ใครล่ะที่จะไป ดูแลเข้าไปจัดการไม่ให้มีการชุมนุม มันก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ใช้กระสุนยาง เจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตาใช้รถฉีดน้ำ หรือแม้บางครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจเอากระบองไปฟาดใส่ เอาปืนไปจ่อ มันก็ทำได้ อย่างที่ตำรวจก็บอกแล้วมันเป็นยุทธวิธีของตำรวจ มันทำได้มันก็ทำได้มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ แต่ม็อบอย่าไปทำแบบเดียวกับที่ตำรวจทำได้ไหม มันก็ทำไม่ได้ เพราะกฎหมายไม่ให้สิทธินั้น นี่แหละเรื่องของพื้นๆนี่ต้องบอกให้ประชาชนเขารู้ประชาชนเขาเข้าใจ ไม่ใช่ยกมาว่าการชุมนุมอย่างสงบปราศจากอาวุธเป็นสิทธิ์เป็นเสรีภาพที่จะทำได้ และก็จบแค่นั้น ความจริงรัฐธรรมนูญของไทยเรา มันก็มีข้อยกเว้น ICCPR มันก็มีข้อยกเว้นตามที่ข้อ 21 ที่ลุงอ่านไปแล้ว นี่มันอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ ใส่เสื้อสิทธิต่างไอ้กรรมการสิทธิต่างๆขึ้นมา ไปเวทีนู้นไปเวทีนี้ โดยเฉพาะ อาจารย์มหาวิทยาลัยชั้นนำก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอาจารย์ที่สอนวิชาสังคมศาสตร์ อาจารย์ที่สอนวิชานิติศาสตร์ เขาเรียกว่านักกฎหมาย พอได้ไปประชุมที่โน่นที่นี่ ไปสัมมนาที่โน่นที่นี่ ก็พูดเหมือนกับรู้ดี พูดเหมือนกับตัวเองนั้นเก่ง บางทีก็ข่มขู่อีก เรื่องนี้อีกหน่อยเดี๋ยวก็มีคนนำไปเข้า เวทีนานาชาติ เดี๋ยวก็มีคนนำเข้า UN เดี๋ยวมันก็ต้องไปถกไปเถียงกันที่ UN เราอาจจะถูกต่อว่าต่อขานจาก UN จากที่ประชุมใน UN ก็ว่าไปโน่น ตกลงนี่คือ ไม่คิดจะช่วยเหลือประเทศไทยเลย ไม่คิดกันเลยใช่ไหมว่านั่นคือ หน้าที่ของคนไทยที่จะต้องปกป้อง ป้องกันผลประโยชน์ของประเทศของเรา ไม่คิดจะปกป้องกันเลยใช่ไหม ลืมไปแล้วหรือว่าตัวเองก็เป็นคนไทย หรือคิดว่าตัวเองไม่ใช่คนไทย พอสวมเสื้อพวกนี้ พอเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างนี้ ไปประชุมไปสัมมนาต่างประเทศ และคิดว่าตนเองไม่ใช่คนไทย ปกป้องสิครับประเทศไทย ปกป้องสิครับชาติบ้านเมืองของเรา อะไรแก้ต่างให้กับประเทศชาติของเราได้เราก็ต้องทำนี่อะไรครับ คอยจะฟ้อง UN คอยจะฟ้องโน่นคอยจะฟ้องนี่กัน ตกลงยิ่งเรียนมาสูงเรียนมาทำอะไร คนเราจะเรียนสูงอย่างไรก็ได้ มัน ไม่ควรจะลืมกำพืชของตัวเอง อย่าลืมที่กำพืชของตัวเองคือเป็นคนไทย หน้าที่ของพลเมืองไทยก็คือปกป้องดูแลผลประโยชน์ของประเทศไทย ก็อยู่อย่างสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาไปลงนามในกติการะหว่างประเทศว่าด้วยเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ICESCR เห็นไหมว่าสหรัฐอเมริกาลงนามมาไม่รู้กี่ทศวรรษนะ แต่ไม่ยอมให้สัตยาบัน นั่นก็เพราะอะไร ก็เพราะเขาปกป้องผลประโยชน์ประเทศของเขา ลุงเชื่อว่าทุกคน ย่อมคิดที่จะปกปักรักษาประเทศของตัวเองกันทั้งนั้น แล้วนี่เลย คนพวกนี้ ได้ดิบได้ดีเขาเชิญไปสัมมนาที่โน่นที่นี่ไปประชุมที่นั่นที่นี่ เก่งแล้ว ลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นคนไทย ผลประโยชน์ของประเทศไทย ผลประโยชน์ของชาติไทย คนไทยไม่ปกป้องไม่รักษา และจะให้ใคร ชาติไหนที่มันจะมาปกป้องรักษา ไม่มีใครก็มาปกป้องรักษาให้กับเรา มันอยู่ที่คนไทย ก็ดูอย่างเรื่องวัคซีน เห็นไหมวัคซีน WHO เขาเรียกร้องแล้วเรียกร้องอีกลุงก็พูดไปไม่รู้กี่ครั้งนะ นี่ก็เอาอีกแล้ว ยุโรปอเมริกาเขาจะฉีดกัน เข็ม3ส่วน WHO บอกอย่าเพิ่ม นำมาบริจาคให้กับ โควิดบ้าง ให้โควิดได้นำไปแจกจ่ายประเทศที่มันยากจน และมันฟังไม่ฟัง วัคซีนเหลือไหม เหลือพอให้ทำธุรกิจได้ เห็นไหมใจดีขายให้ไทยตั้งเยอะ แต่ยังขายอาวุธให้กับไทย ขายให้อิสราเอล ก็แถมขายอาวุธให้อีก ขายให้ฟิลิปปินส์ ก็แลกกับ ไปตั้งฐานทัพในฟิลิปปินส์ ไต้หวันก็ต้องซื้ออาวุธแถมอีก เห็นไหมนี่ผลประโยชน์ของประเทศไหนก็ของประเทศหนึ่ง ก็คนในประเทศนั้นก็ล้วนแต่ปกปักรักษากันทั้งนั้น ก็มีแต่คนไทย คนไทยนะไม่ใช่เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ด้วย เป็นอาจารย์ เป็นนักสิทธิมนุษยชนอย่างโน้นอย่างนี้เยอะแยะไปหมด และมีใครสักคนในพวกนี้ที่เวลาไปต่างประเทศ มันจะไปแก้ตัวให้กับประเทศไทย มันจะไปทำหน้าที่ปกปักรักษาประเทศไทย ลุงไม่เห็นคนพวกนี้มัน เป็นเดือดเป็นร้อนเรื่องรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติตัวเอง นี่ก็เช่นกัน ลุงพยายามจะตามดูว่ากรรมการสิทธิ์ชุดนี้เป็นอย่างไรบ้าง ผลการลงสนามไปดูม็อบด้วยตัวเอง แล้วจะมาสรุปว่าอย่างไร ซึ่งลุงก็จะตามดูต่อ สวัสดีครับ